สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับที่ ติดตามนะครับในส่วนของช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับกับผมแอปเปิลนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเอาแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายนี้เขาบอกว่าใจจดใจจ่อเลยก็ว่าได้นะครับตัวเลขเนี่ยนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับ อย่างงวดนี้เนี่ยนะครับหวยน่าจะอยู่ในส่วนของตัวเลขชุด นะครับที่ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะ ถูกเนี่ยผมว่ามีแน่นอนนะครับซึ่งจากหวยไม่น่าจะหลุดจากตัวเดิมนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับจะสรุปในส่วนของตัวเลขอะไรนั้นเดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ที่เลขเด็ดช่องเลขเด็ดเปิ้ลนะครับมีเทียบมีชนมีเลขวิ่งตัวเดียวนะครับและก็น่าจะจบ ครับ แล้วก็จะเน้นให้นะครับสำหรับใครที่ ติดตามช่องเลขเด็ดเปิ้ลวันนี้ท่านจะได้พบกับแน่นอนนะครับชุดสุดยอดเลยแล้วก็ว่าได้นะครับเอาละครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่ได้ชุดสามตัวนะครับก็สามารถที่จะ แอด เอ พี เจ็ด เจ็ด นะครับเดี๋ยววันนี้คืนนี้เนี่ยนะครับจะส่งนะครับส่วนของชุดพิเศษให้ละกันเนาะอย่าลืมแอดกันเข้ามานะครับผมนะ แอด เอ พี เจ็ด เจ็ด นะครับที่นี่นะครับที่จะจะพูดคุยนะครับกับ Apple ทาง กลุ่มนะครับหรือว่าทางไลน์ตรงนี้ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับ พูดถึงเรื่องหวยแล้วนะครับมันก็เป็นที่น่าสนใจนะครับของแต่ละท่านของแต่ละคนนะครับซึ่งหวยเนี่ยนะครับแต่ละชุดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โหนะนะครับนะวันนี้ผมจะมาคัดสรรให้ละกันเนาะ สำหรับตัวหวยวันนี้นะครับเอาละครับสำหรับหวยวันนี้นะครับที่ต้องบอกเลยว่าทำการคัดสรรให้นี้นะครับไปดูชุดแรกนะครับเจอชุดไหนก็ต้องดูชุดนั้นไปก่อนนะครับ อย่างเช่น ชุดที่หนึ่งนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของเรื่องตัวเลขนะครับก็คงจะเป็นในส่วน ชุดบนน่าจะเป็นบนล่างนะครับชุดนี้นะครับน่าจะได้บนล่างเนาะอย่างเช่นงวดที่หนึ่งเนี่ยนะครับคำนวณออกมาเนี่ยนะครับมันจะโดนที่เจ็ดเก้านะครับก็เท่ากับว่า นะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับและงวดที่สองเนี่ยนะครับ ก็คำนวณนะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ย นะครับที่ ห้าเจ็ดกับห้าแปดเห็นไหมครับมาบนล่างนะครับสำหรับงวดนี้ก็เป็นชุดที่สอง นะครับเอาแล้วนะครับงวดที่สองก็คือจะได้ที่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับก็แปดห้า งวดที่สามนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือสี่ห้ากับห้าหกนั่นหมายความว่าหวยนะครับออกห้าสี่สี่เราหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับก็จะเข้าส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับ แต้มเดียวแต่ทีนี้นะครับก็มาเจอในส่วนของสูตรนะครับก็คือผมจะทำการทำไว้ก็นะครับในงวดที่ผ่านมามันหลุดก็เลยทำไว้แต่ไม่ได้ออกสื่อนะครับก็เลยใช้สูตรเก่าเนี่ยนะครับตรงนี้อย่างเช่นวิธีนะครับก็คือจะใช้แค่เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยหมายความว่าใช้หลักหน่วยบนนะครับให้เพิ่มไป บวกเจ็ดคงที่ เราก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับ ที่เลขหนึ่งนะครับอย่างเช่นเนี่ย สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดจากนั้นเนี่ยนะครับก็คือให้บวกหนึ่งคงที่ นะครับเป็นเลขสองส่วนหลักหน่วยเนี่ยนะครับใช้ตัวเลขหลักสิบล่างบวกเจ็ดคงที่นะครับแปดบวกเจ็ดเนี่ยนะครับเป็นสิบห้า แล้วก็ใส่เลขห้าแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขหกฉะนั้นเนี่ยจับคู่แล้วตัวเลขได้หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า และก็สอง หกนะครับผลรางวัลก็ออกหก หนึ่งเห็นไหมครับ สรุปแล้วชุดนี้เนี่ยนะครับใช้งานได้นะครับเนื่องจากว่าหวยเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่งวดนะครับเข้ามาสามงวดแล้วนะครับสูตรนี้ เอาละครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับไปดูว่างวดถัดมาเนี่ยคือวันที่หนึ่ง นะครับกุมภาพันธ์นี้เราจะได้สุ่มตัวเลขอะไรนะครับ ใช้ตัวเลขนะครับสูตรที่หนึ่งก็คือเก้าเนี่ยนะครับบวกเจ็ดเป็นสิบหก แล้วก็เราเพิ่มไปหนึ่งครับเป็นเลขเจ็ดเห็นไหมครับทีนี้หลักหน่วยของเราก็คือหกเนี่ยนะครับบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสาม เป็นสี่ นะครับเอาละสำหรับสูตรนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของสูตรที่หนึ่งเนาะได้ หก สามนะครับแล้วก็ หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับเอาละทีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชุดแรกเนี่ยนะครับก็มาบรรเจิดแล้วนะครับที่หก สาม หก สี่ แล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมตรงนี้นะครับไม่มีใครรู้นะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ย เป็นชุดบนล่างนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับชุดนี้ก็ผ่านพ้นไปแล้วชุดที่หนึ่งนะครับไปดูโอ้โหชุดนี้คัดพิเศษเลยนะครับสี่ชุด นะครับก็คงจะเป็นอีกหนึ่งชุดที่ต้องบอกเลยว่าสูตรเนี่ยนะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดติด เห็นไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสี่งวดนี้นะครับก็ต้องไปรอดูว่าหวยเนี่ยนะครับจะเดินล่างมาทั้งหมดแล้วสามงวดติด นะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยนะครับจะทำการเน้นล่าง ไปดูครับวิธีคิดวิธีคำนวณในส่วนของงวดที่ห้านะครับ เราจะคำนวณโดยการใช้ในส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับที่ หลักแสนบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับที่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง นะครับแล้วก็ สองบวกหนึ่งคงที่ นะครับเป็นสามใส่เลขสามครับ สามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ เห็นไหมครับทีนี้นะครับไปดูหลักหน่วยนะครับก็คือห้าบวกศูนย์เนี่ยเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบเจ็ด เห็นไหมครับแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นแปด เอาละทีนี้จับคู่นะครับได้ สาม เจ็ด สาม แปดนะครับแล้วก็ สี่ เจ็ดกับ สี่ แปดเห็นไหมครับสรุปแล้วหวยนะครับก็ได้ในตำแหน่งของเลขสาม เจ็ดกับสาม แปด ชุดนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคัดสรรให้แล้วเนื่องจากว่าสูตรยังไม่สะดุดนะครับ เอาละทีนี้ชุดที่สองนะครับ ชุดนี้นะครับชุดที่สองก็ถามว่าเน้นไหมนะครับก็เน้นเหมือนกันเนื่องจากว่าหวยเนี่ยนะครับได้ทำการ คัดสรรมาเป็นอย่างดี นะครับชุดพิเศษต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล่างอีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้จริงๆนะครับไปดูได้เลยครับว่าล่างของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกนะครับเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลักหน่วยก็คือห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่งเห็นไหมครับ เราก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับที่ เก้าหนึ่ง นะครับหางเดียว สำหรับงวดที่สองครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวก ตัวนี้นะครับหนึ่งบวกหกนะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ครับแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นเลขแปด นะครับเอาละทีนี้หลังจากที่ได้เลขแปดแล้วนะครับในส่วนของตัวหลัก หน่วยก็คือ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับสามบวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสี่ เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เจ็ดห้ากับแปดห้าเข้าบนล่างนะครับ เห็นไหมครับหวยเนี่ยนะครับก็ถือว่าปังมากนะครับชุดนี้ ทำการคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูงวดที่สามครับ เจ็ดบวกห้าสิบสองนะครับสิบสองบวกหกคงที่เนี่ยสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดนะครับ บวกหนึ่งเข้าไปนะครับเป็นเลขเก้า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับงวดนี้ก็เข้าในส่วนตัวเลขเนี่ยคือเลข แปดเก้านะครับตรงๆเน้นๆเลยหางเดียว นะครับเป็นงวดที่สามงวดที่สี่ครับ ก็คือห้านะครับผมบวกเก้าเป็นสิบหก นะครับ อ่าไม่ใช่นะครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ นะครับสิบสี่บวกหก นะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบนะครับแล้วก็เราเนี่ยนะครับใส่เลขศูนย์ บวกหนึ่งเข้าไปนะครับ ในส่วนของตัวหลักหน่วยก็คือหก บวกเก้า สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบหก แล้วก็บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดเห็นไหมครับหวยของเรานะครับในส่วนของสูตรนี้ได้ที่หก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับก็เป็นงวดที่เอ่อ ที่สี่นะครับที่สี่แล้วทีนี้นะครับงวดต่อมานะครับก็คงจะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับบวกหกเป็นสิบหก เห็นไหมครับเราก็ได้ในส่วนของเลขเนี่ยคือเลขหกเนี่ยก็เพิ่มหนึ่งไปเป็นเลขเจ็ดนะครับ หนึ่งนะครับบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งนะครับเป็น สามเป็นสี่ เอาแล้วนะครับก็ได้ในส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับมีชนแน่นอนนะครับอย่างนี้หกสาม หกสี่นะครับแล้วก็เจ็ดสามกับเจ็ดสี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยนะครับมีชนกันแน่นอนนะครับ เอาละทีนี้ล่างโดยตรงนะครับชุดนี้เป็นไงกันบ้างครับห้างวดติดๆนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับโอ้โห ต้องบอกว่าชุดเลขวิ่งล่างนะครับตัวเดียวเนี่ยนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับ ในกรณีที่มันไม่ชนอย่างนี้สามารถที่จะออกเป็นคู่นะครับวิธีคิดวิธีคำนวณไปดูกันได้เลย นะครับนะหลักสิบเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับหลักสิบห้าใช้ส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือใช้เลขหน่วยบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็บวกสามคงที่เห็นไหมครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสามนะครับแล้วก็สิบสาม นะครับสิบสามบวกสอง นะครับเป็นสิบห้าโอ้ยตัวนี้ได้ห้านะครับขออภัยด้วย ใส่เลขแปดเฉยเลยนะครับแล้วก็ได้ในส่วนตัวเลขเนี่ยคือเลขห้า นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของหลักหน่วยนะครับวิธีคิดเนี่ยไม่ใช่หลักหน่วยนะครับอีกหนึ่งตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัววิ่งเนาะเทียบวิ่งเนาะ แปดบวกหก นะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้านะครับผมเป็นยี่สิบสาม เห็นไหมครับยี่สิบสามบวกสอง นะครับก็เป็นยี่สิบห้า เห็นไหมครับเราจะได้ชนห้าเลขวิ่งตัวนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับอ๋อหนึ่งบวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้าฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับวิ่ง วิ่งห้านะครับ ก็ออกแปดห้านะครับเห็นไหมครับ งวดที่สองครับก็คือสาม ห้า สิบห้า ห้าบวกสามเนี่ยนะครับเป็นแปด แปดบวกเจ็ด สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามนะครับ อ่ายี่สิบสองบวกสามก็เป็นยี่สิบห้าไว้ในเลขแปดได้ไงเนี่ย นะครับ อ่าทีนี้นะครับ สาม ห้า สิบห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดนะครับผมเป็นสิบห้าใส่เลขห้านะครับถูกแล้วแสดงว่างวดนี้เนี่ยนะครับใครเข้าบนเลยนะครับ หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง แล้วก็สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองนะครับเป็นสิบเก้า คือเราหลุดไปหนึ่งงวดนะครับเลขวิ่ง นะครับก็ต้องว่ากันไปตามสูตรนะครับหลุดมันก็ต้องหลุดนะเนาะ หกนะครับผมบวกเก้า นะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้า นะครับ สิบห้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสองบวกสามนะครับผมเป็น ยี่สิบห้านะครับเอาแล้วนะครับเลขล่างตัวเดียวนะครับ ส่วนสูตรสองเนี่ยนะครับก็คงจะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกหกเท่ากับยี่สิบนะครับแล้วก็ยี่สิบบวกหกโอ้โหไม่ชนนะครับ ในกรณีที่มันไม่ชนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเล่นคู่ได้เลย ที่ห้า หกแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเอ่อถ้าเกิดคู่แล้วนะครับมันไม่มั่นใจก็สามารถที่จะภายในสองตัวนี้ลองเอาจับกับในส่วนของตัวเลขเนี่ย กับชุดอื่นดู นะครับเอาละครับฉะนั้นเนี่ยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาดูเอานี้อะไรครับโอ้ชุดสามตัวนะครับมาดูชุดในส่วนของเรื่องตัวเลขก่อน อย่างเช่นนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของชุดวิ่งสรุปแล้วนะครับสรุปก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็เราจะดูตามสูตรตัวไหนชนหนักอัดเน้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไป หางเดียวเนี่ยครับน่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขวิ่งครับได้ ห้ากับหก นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับห้า หกผ่านไปนะครับ ก็มาดูในส่วนของสูตรที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เอาเป็นว่าสูตรที่หนึ่งนะครับได้หก สาม หก สี่นะครับแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับ หก นะครับเจ็ด แล้วก็สาม สี่ นะครับอ่ะต่อไปนะครับ สูตรต่อไปก็คือสูตรที่สองนะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้นะครับได้สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ แปดเห็นไหมครับต่อไปนะครับ ก็เป็นสูตรล่าสุดสูตรสุดท้ายนี้นะครับก็จะได้ที่หก สาม หก สี่นะครับแล้วก็เจ็ด สามกับเจ็ด สี่นั่นเองนะครับ สูตรสุดท้ายของเรานะครับก็จะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือเลข หก นะครับหก สาม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเลขเนี่ยสาม สี่ เอาละนะครับก็จับคู่กันได้เลยนะครับวิธีจับเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าจะชนตัวนี้นะครับกับตัวนี้แน่นอนแหละชนกันแล้วครับเดี๋ยวจับดูว่าอ่าหก สาม หก สี่นะครับแล้วก็ เจ็ด สามกับ เจ็ด สี่นะครับส่วนชุดนี้ก็เหมือนกัน หก สาม หก สี่แล้วก็ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับถัดมานะครับเราก็จะเห็นตัวนี้เหมือนกันที่อ่าสาม เจ็ด นะครับแล้วก็สี่ เจ็ด สามแปดนะครับแล้วก็สี่แปดเอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูว่าตัวไหนที่เราจะจำเป็นต้องเล่นกันจริงๆนะครับเดี๋ยวตัวไหนชนเนี่ยนะครับทำการวงกลมไว้ได้เลยนะครับ แน่นอนนะครับชุดที่หนึ่งนะครับก็คือเลข หกสาม นะครับแล้วก็หกสี่ เจ็ดสาม นะครับแล้วก็เจ็ดสี่เห็นไหมครับมันก็จะได้ส่วนของเลขเนี่ยนะครับที่ นะครับทั้งหมดที่ชนนะครับตัวชนจะได้ที่หกสาม นะครับแล้วก็หกสี่ เจ็ดสาม นะครับแล้วก็ เจ็ดสี่เอาแล้วนะครับสำหรับตัวที่ชนหนักนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับก็คือเลขล่างนะครับ ตรงๆเลย สำหรับตัวนี้นะครับก็คงจะชนกับเขาด้วยนะมั้งเนี่ยเจ็ดสามเนี่ยนะครับ แล้วก็ชนตัวไหนต่อนะครับไม่มีแล้วเนาะทีนี้นะครับชุดนี้ก็ ล่างนะครับเห็นไหมครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับเราจะได้ส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือเลขสองเจ็ดสองแปดและก็สามเจ็ดสามแปดนะครับมีไหมครับ สองเจ็ดสองแปด สามเจ็ดสามแปดนะครับ สองเจ็ด สองแปด นะครับแล้วก็สามเจ็ดกับสามแปด เอาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมตัวที่ชนกันหนักๆเลยนะตอนนี้แปลกประหลาดมากหวยกลับตะเวนมาที่เลขสามเจ็ด นะครับปกติแล้วจะได้สองหก สองเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสามเจ็ดเนี่ยมาโอ้โหมาเพิ่มเลย ทีเดียวนะครับเอาละครับเพื่อที่จะได้ทุกคนเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของชุดสรุปนะครับเราจะได้สรุปเนี่ยนะครับในส่วนของตัวเลขอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็นะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือเลขสี่ชุดนะครับ สี่ชุดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสี่ชุดเน้นนะครับซึ่งได้ทำการคัดสรรให้ทั้งหมดอย่างที่ทุกท่านเห็นแน่นอนนะครับหลายสูตรหลากหลายวิธีคิดนี่คือ ตัวเน้นนะครับ นะครับไม่หกสองก็หกสี่ก็ว่ากันไปนะครับไม่เจ็ดสองก็เจ็ดสี่เลขจะไม่เกิน ถึงขนาด แปดหรือเก้าประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณนี้ นะครับ เลขไม่น่าจะหนีห่างกันเยอะนะครับเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะตีหนีห่างกันเนี่ยน้อยมาก นะครับมันมีน้อยมากๆเอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูในส่วนของชุดล่าสุดเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะเป็นชุดบนเนาะ คิดดูนะครับบน บนเนี่ยนะครับวิธีคิดสังเกตดูได้เลขห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็หกหนึ่ง หกสองอันนี้คือบนนะครับทีนี้มาดูชุดนี้ต่อ ชุดนี้นะครับจะเป็นเลขของสองตัวล่างเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ได้ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง สองเหมือนกันเดะเลย นะครับก็เท่ากับว่าตัวนี้น่าจะปัดบนเนี่ยหรือไม่ตรงนี้ก็ค่อยพิจารณากันดูนะครับเอาละครับ ทุกอย่างนะครับก็จบลงไปด้วยการคำนวณหวยให้กับสมาชิกในงวดนี้นะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับไม่วายเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย นะครับก็คงจะสิ้นสุดลงแล้ว นะครับแต่ว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งชุดก็คือเลขห้าหกนะครับเห็นไหมครับ สรุปแล้วก็คือนะครับตัวสี่ชุดนี้จะให้ทุกคนเนี่ยเน้น และก็ตัวรองเนี่ยครับมีแน่นอนนะครับตัวรองก็คือหนึ่งนะครับจะเป็นชุดเก่า ชุดเก่าชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งชุดที่ทำการคัดสรรและก็เข้านะครับในส่วนของงวดที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับเลขชุดนี้ นะครับก็คือจะเป็นส่วนชุดเก่าแล้วผมจะคำนวณให้ดูเลยนะครับอย่างเช่นเนี่ย ชุดนี้น่าจะคำนวณให้ดูแล้วนะครับเห็นไหมครับในงวดล่าสุดของเรางวดก่อนนี้ในข้อหกหนึ่งนะครับนะสำหรับชุดนี้ฉะนั้น ในงวดนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคำนวณดูนะครับครับสูตรเก่า หลายคนหลายท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เก้าเจ็ดเก้า หกหนึ่งนะครับเอาละทีนี้ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับสิบบวกหกนะครับเป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้าเอาแล้วนะครับแสดงว่าชุดนี้เนี่ยนะครับมีเลขหกแปดหกเก้าด้วยนะครับแล้วก็เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าอันตรายมากๆงวดนี้เห็นไหมครับเนื่องจากว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเหมือนกันนะครับใครที่ติดตามเพื่อนน่าจะเห็นอยู่แล้วฉะนั้นนะครับ หก ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยก็คือหกแปด หกเก้าแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสูตรนี้ได้หกแปด นะครับแล้วก็หกเก้า เจ็ดแปด นะครับแล้วก็เจ็ดเก้า เอาล่ะ ทุกอย่างเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความ ไอ้นี่ของแต่ละบุคคลนะครับไม่มีใครสามารถที่จะบังคับตัวเราได้เนาะหวยทุกตัวนะครับก็ได้ทำการคำนวณให้กับสมาชิกเนี่ยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเลขชุดล่างเลยก็ว่าได้นะครับชุดนี้น่าจะเป็นล่างนะครับเนื่องจากว่าตามสถิติแล้วนะครับ นะครับ หลังจากนั้นมานะครับ ชุดนี้ชุดรองนะครับ หวยเนี่ยนะครับมีโอกาสก็จะเป็นได้ในที่อยู่ในตำแหน่งของเลขกลางๆได้หมดนะครับผมว่านะ เอาเป็นว่านะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยนะครับในเมื่อกรณี ได้ทั้งสอง สามเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะอันนี้แล้วนะครับแต่ว่า นะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเล่นกันอย่างมีสติเพราะหวยทุกตัวไม่มีใครสามารถที่จะการันตีได้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมต้องลาสมาชิกไปแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็คงเจ็บจัดเจ็บในส่วนของเลขบนตามนี้ได้เลยเอาละครับทีนี้ก่อนลาจากกันไปนะครับไปดูสูตรกันเลยนะครับผมว่าสูตรหวยเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมดนะครับรวมแล้วก็เยอะเหมือนกันสำหรับสูตรเลขนะครับอย่างเช่นชุดนี้นะครับสูตรนี้นะครับออกมาแล้วเห็นไหมครับเราได้ที่สอง เจ็ด นะครับสอง แปดแล้วก็สาม เจ็ด สาม แปดเห็นไหมครับหวย จะออกมาในลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหมครับชุดนี้เลขห่างเดียวนะครับสองตัวล่างโอ้โหได้ห้า สองด้วยเมื่อกี้มีแต่หก สองนะครับ มีห้า สองด้วยน่าสนนะครับแล้วก็ ชุดนี้อีกเหมือนกันนะครับหนึ่งชุดโอ้โหตัวนี้ก็มีห้า สอง นะครับห้า สอง ห้า หนึ่งเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยนะครับหวยวันนี้เราจะทำการสรุปให้แล้ว นะครับห้า สอง ห้า สาม แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็จะเป็นในส่วนของเลขเนี่ยนะครับ เอาละทีนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับห้า สอง ห้า สาม หวยเท่ากับไล่แต้มนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวตัวเน้นเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยสี่ชุดนี้ไปก่อน นะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงไอ้นี่มาที่ห้า สอง กับห้า สาม อ่านะครับสอง สี่นะครับแล้วก็ห้า นะครับห้า สองตามที่ทุกท่านเห็นแน่นอน นะครับเอาละทีนี้ เราห้า สองแล้วนะครับจะไป อ่าจับในส่วนของตัวเลขเนี่ยอีกชุดหนึ่งก็คือ อืมแปดตอนนี้ไล่เจ็ดอยู่ใช่ไหมครับเจ็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแปดฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัวเลขนะครับผมมองว่าตัวหก แปดเนี่ย น่าจะทำงานแล้วก็เจ็ด แปด นะครับเอาล่ะ นะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ต้องลาไปแล้วจริงๆสีสันของตัวเลขของทุกท่านเนี่ยนะครับที่ได้เห็นตัวเลขในชุดนี้จงโชคดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไงเนี่ยติดตามต่อได้เลยครับชุดสามตัวบนสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ